คุณเคยอยากตั้งคำถามเกี่ยวกับวรรณคดีไทยที่เรียนไหม ว่าเราเรียนไปทำไม เรียนไปได้อะไร เรียนแล้วเอาไปใช้อะไร หรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย เรียนไปเพราะอยู่ในบทเรียน ไม่ว่าจะมีแนวคิดยังไง วันนี้เราอยากจะมาเล่าสิ่งที่น่าสนใจของวรรณคดีไทยให้คุณฟัง คุณอาจจะมองมันไม่เหมือนเดิม และกลับไปเปิดมันใหม่อีกครั้ง อย่างแรกต้องขอเกริ่นก่อนว่า วรรณคดีเป็นบทประพันธ์คล้ายนวนิยาย ที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง หรือสอดแทรกสภาพสังคมในช่วงนั้นของผู้แต่งไว้ ทั้งพบเห็นได้ทั่วไปและผ่านจินตนาการของผู้แต่ง เพื่อให้เนื้อเรื่องสนุกน่าสนใจต่อคนในยุคนั้น ซึ่งงานประพันธ์ก่อนจะถูกเรียกว่าวรรณคดี จะเรียกว่าวรรณกรรม เพราะการที่จะได้ชื่อว่าเป็นวรรณคดี ต้องได้รับการยกย่องว่าแต่งดี ถ่ายทอดอย่างมีศิลปะ ไม่ทำลายศีลธรรมประเพณีอันดีงามของไทย มีความดีเด่นด้านเนื้อหาและวรรณศิลป์ งานไหนมีคุณค่าทางศิลปะ ก็ถือเป็นวรรณคดี ส่วนวรรณกรรมจะหมายถึงงานหนังสือทั่วๆไป อาจจะมีคุณค่าเพียงด้านวิชาการหรือความคิดเห็นอย่างเดียว ตามคำกล่าวของวันเนา ยูเดน และเพราะเป็นงานที่ถูกยกย่อง เราเลยจำเป็นต้องเรียน หรือเพราะเป็นมรดกไทยเลยต้องสืบทอด แค่ต้องมองว่าเป็นการสืบทอดมรดกก็ดูโบราณสำหรับเด็กยุคนี้แล้วถูกไหม แล้วต้องมาเรียนผ่านคำศัพท์ยากที่ไม่คุ้นเคย ยิ่งทำให้เบื่อจนแทบอยากจะอ้วกกับวรรณคดีไทยได้เลย ที่เราสังเกตเห็นและถามคนรอบตัวนะ ปลายทางของมันอะเรียนไปเพื่อใช้ท่องบทอาขยานเก็บคะแนน ถอดคำประพันธ์เก็บคะแนน และใช้ตอบคำถามตอนสอบ เหมือนคะแนนเป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณต้องสนใจวรรณคดี มันยิ่งทำให้รู้สึกว่าการเรียนวรรณคดีไทยเพื่อท่องจำใช้เก็บคะแนนมันน่าเบื่อ จนบางทีไม่ได้อยากที่จะสนใจหรือใส่ใจในเรื่องเต็มของบทที่เรียนได้เลย แต่เชื่อไหมว่าเนื้อหาของวรรณคดี มันมีบางรายละเอียดที่คุณอาจจะไม่สังเกตเห็น หรือเอะใจเลย ถ้าหากปล่อยผ่านมันไป เราจะยกตัวอย่างบทหนึ่งจากเรื่องอีเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงให้ฟัง
ครั้นเห็นจรกาเข้ามาเฝ้า บรรดาเหล่าชะแม่แซ่เสียง บ้างตำหนิติว่าหน้าเพียง ดูดำดังเหนียงน่าชังนัก ไม่มีทรวดทรงองค์เอวอ้วน พิศไนยเลวล้วนอัปลักษณ์ ใส่ชฎาก็ไม่รับกับพักตร์ งามบาดตานักขี้คร้านดู บ้างว่าเสียงเพราะเสนาะเหลือ แหบเครือเบื่อฟังรำคาญหู รูปร่างอย่างไพร่ใช่ระตู ไม่ควรเคียงคู่พระบุตรี
จากบทนี้มันแสดงให้เห็นถึงการวิพากษ์วิจารณ์รูปลักษณ์และสีผิวของคนที่เพิ่งเจอกัน เรามองว่าเนื้อหาแบบนี้มันอาจจะไม่สมควรเท่าไหร่ ถ้าเรามองเป็นเรื่องปกติและปล่อยผ่าน นอกจากเรื่องการตัดสินคนแค่แรกเห็น ยังมีเรื่องปิตาธิปไตย หรือระบบชายเป็นใหญ่ที่เห็นชัดที่สุดในหลายเรื่องของวรรณคดี เราจะยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งเรื่อง อย่างเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกา
กูเลี้ยงมึงถึงให้เป็นหัวหมื่น คนอื่นรู้ว่าแม่ก็ขายหน้า อ้ายขุนช้างขุนแผนทั้งสองรา กูจะหาเมียให้อย่าอาลัย หญิงกาลกิณีอีแพศยา มันไม่น่าเชยชิดพิสมัย ที่รูปรวยสวยสมมีถมไป มึงตัดใจเสียเถิดอีคนนี้ เร่งเร็วเหวยพระยายมราช ไปฟันฟาดเสียให้มันเป็นผี อกเอาขวานผ่าอย่าปราณี อย่าให้มีโลหิตติดดินกู เอาใบตองรองไว้ให้หมากิน ตกดินจะอับปรีกาลีอยู่ ฟันให้หญิงชายทั้งหลายดู สั่งเสร็จเสด็จสู่ปราสาทชัย
ใจความสำคัญของตอนนี้คือ นางวันทองถูกตราหน้าด้วยคำดูถูกต่างๆ และถูกโทษประหารเพราะถูกเข้าใจว่าโลเลมักมากไม่ตัดสินใจเลือกว่าจะอยู่กับชายใด ถ้าคนที่ไม่ได้อ่านเรื่องทั้งหมดก็จะเข้าใจตามนี้ว่านางวันทองเป็นอย่างที่พูด แต่ถ้าหากลองวิเคราะห์และได้อ่านในเรื่องทั้งหมดก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ววันทองที่ต้องมาอยู่ในสภาพนี้เพราะถูกชายสองคนอย่างขุนช้างและขุนแผนแย่งชิงกันไปมาอย่างขุนแผนก็ลองวิชาตอนบวชเณรให้นางวันทองมาหลงรักและสนใจ ส่วนขุนช้างก็ล่อลวงขืนใจนางวันทองให้มาแต่งงานด้วย จนกลายเป็นเรื่องที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลตัดสิน และดันมาโชคร้ายที่ตัวเองดันเจอพระราชาหัวเสียอารมณ์ร้อนจนกลัวการตัดสินใจของตนเอง และพบจุดจบอย่างน่าเศร้า เนื้อหาที่เล่าให้ฟังเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปิตาธิปไตยในวรรณคดี เพราะยังมีอีกหลายเหตุการณ์คล้ายงี้เกิดขึ้น อย่างการนำเสนอบทบาทของตัวละครผู้หญิงที่นำพาความเดือดร้อนมาให้ผู้ชายในลิลิตพระลอ หรือการถูกสาปให้เป็นดอกไม้ชั่วนิรันดร์จากการปฏิเสธชายที่ไม่ได้รักในมัทนาพาธา แถมยังมีเรื่องการบูลลี่ beauty standard และอีกมากมายที่โผล่ในวรรณคดีที่เรายังไม่ได้พูดหรือกล่าวถึง มาถึงขนาดนี้คุณก็คงเริ่มที่จะตั้งคำถาม วรรณคดีมันถูกแต่งในอดีต เป็นบริบทในอดีต บางทีไม่ควรที่จะใช้อุดมคติในปัจจุบันไปตัดสิน เพราะอะไรหลาย ๆ อย่างในตอนนั้นก็ค่อย ๆ เริ่มเปลี่ยนไปในตอนนี้ ก็คงไม่ผิดที่จะคิดแบบนั้น แต่เราไปเจอบทความหนึ่งของสตาร์ทดีมา ได้อธิบายไว้ว่า เดิมทีการศึกษาวรรณคดีไทย มุ่งให้ผู้เรียนซึมซับศิลปะการใช้ภาษา ฝึกฝนการอ่านเอารสเพื่อต่อยอดการใช้ภาษาอย่างมีศิลปะด้วยตนเอง แต่ในแง่ของการอ่านเอาเรื่อง เราก็ควรยอมรับว่าวรรณคดีไทยมีบทบาทในการถ่ายทอดแนวคิดที่ไม่เหมาะสมกับบริบทต่างๆในปัจจุบันให้กับผู้เรียนเช่นเดียวกัน ปัญหาเรื่องการเหยียดสีผิวจะไม่ได้ปรากฏชัดเจนในสังคมไทย รวมถึงมีจุดเริ่มต้นและบริบทต่างจากต่างประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ แนวคิดเหล่านี้ส่งเสริมเรื่องการแบ่งแยกสีผิวในสังคม และนำไปสู่การปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมเช่นเดียวกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราควรศึกษาประเด็นเหล่านี้ให้ลึกซึ้งและรอบด้านมากขึ้น เพราะหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในวรรณคดีมักสอดคล้องกับการรณรงค์ในปัจจุบัน และมันสมควรหรอที่จะปล่อยผ่านกับการเรียน เราอยากให้ทุกคนได้ตระหนักถึงเนื้อหาที่ได้เรียน เพราะเรียนวรรณคดีก็เหมือนอ่านนิยาย เนื้อเรื่องคงสำคัญไม่แพ้คำศัพท์ยากที่ต้องเรียน ที่เรากล่าวมาทั้งหมดเป็นเพียงการแสดงแง่คิดของเราที่มีต่อการเรียนวรรณคดี เราไม่ได้พยายามจะบอกว่าสิ่งที่ถูกเอามาสอนนั้นผิดหรือว่าถูก แต่เราแค่อยากให้คนที่ได้ฟังวิดีโอนี้ได้มีโอกาสคิด และตั้งคำถามกับหนังสือเรียนที่อยู่ในมือ เพื่อจะได้แสดงมุมมองที่ต่างกันของแต่ละคนที่มีต่อสิ่งที่เรียน หากคุณคิดว่าสิ่งที่เราพูดนั้นไม่ถูกต้องหรือต้องการอธิบายมุมมองของตนเอง ก็สามารถเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นตามนี้ได้เลย ก่อนจากกัน เราคิดว่าการได้เรียนวรรณคดีก็เหมือนวิชาที่ทำให้คนได้ตัดสินใจ เลือกว่าชอบหรือไม่ชอบสำหรับต่อยอดตัวเองในอนาคต